ครับ ยังไม่เต็มดีครับยังไม่เต็มดีแผ่นแผ่นหนึ่งมันจะ test ซ้ำก็ได้ครับ test ซ้ำแต่ต้องต้องกลับถึงจะรู้ครับ ว่ามันเต็มไม่เต็มนะครับ บางทีมันมันซ้ำมันทับกันมันก็จะเต็มมันเต็มช่องของมันครับ พี ศูนย์ เจ็ด พี ศูนย์ แปด นะ พี ศูนย์ เจ็ด ก็แก้แก้ไขเรียบร้อยครับแต่ไม่ได้ลงให้ดูจะมาลงเติมหมึกครับเติมหมึกเติมไปแล้วสีเหลือขาวดำ แล้วก็จะมาดูดหมึกให้ดูครับ ถ้าไล่ไม่ขึ้นนะครับบางทีไล่ไม่ขึ้นนะครับไล่ไงก็ไม่ขึ้นนะครับ หมึกจะไม่ขึ้นมาครับนี่ นี่ครับดู มันอยู่นี่ นี่ครับหมึกอยู่นี่ มันจะต้องขึ้นมานี่มาหาหัวใช่ไหมครับ ไม่ขึ้นนะครับต้องได้ดูดนะครับเดี๋ยวจะดูดให้ดูเติมหมึกสีดำก่อน เหมือนกันนะครับก็ดึงออกเหมือนกันนะครับนี่สีเติมแล้ว ก็ปิด สีดำ ดึงจุกออกมา ครับ ดึงจุกออกมา เครื่องนี้ก็ ใช้มา หลายปีแล้วครับ สี่ห้าปีแล้วเครื่องนี้ เติมเข้าไปเลย ดูนะครับจะมีขีดบอกนะครับตรงสามเหลี่ยม อย่าให้เกิน ครับสีดำจะหมดสสีดำจะช่องใหญ่ครับใช้เยอะครับ ถ้าคนถ่ายประจำจะรู้ครับสีไหนหมดเร็วครับ ส่วนมากจะถ่ายขาวดำกัน ถ่ายสีถ้าสีจะเป็น สีนี้ครับ สีนี้จะหมดเร็วครับมีสี อะไรสีเหลือง สีชมพูสีเขียว ครับ สีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยจะหมดจะหมดเร็วเร็วกว่าเพื่อนครับ สีนะครับสี เติมเข้าไปแล้วก็ปิด ปิด ลง ครับ ไล่ไม่ขึ้นนะครับ ก็เติมหลายทีแล้วครับเติมตั้งแต่ ใช้งานมานี่หมดหมึกไปเยอะแล้วครับหลายหลายขวดละ <laughs> ต้องไล่นะครับตอนใหม่ๆก็ ไล่ก็ขึ้นนะครับไล่ก็ขึ้นแต่นี้ต้องได้ดูดครับใช้สลิงดูดถ้าไม่ขึ้นนะครับ ครับ ตัวนี้ดูดนะครับ ถอด ถอดที่ล็อกหัวมาก็ดูดนะครับ ที่ล็อกหัว เดี๋ยวจะลองให้ดูก่อน มันจะขึ้นไหม จะลองวิธี test ครับ test test ให้ดู test ให้ดูครับ test ให้ดู เติมหมึกละ เปิดเครื่องนะ จะ test ให้ดู test สี ต้องได้ไล่ ปกติผมจะกด ไอ้ คีมแล้วก็ไขควงนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็กดบวกไปสิบไปสิบ อ่าแล้วก็กด ไอ้สตาร์ท อ่าก็มา test กระดาษดูนะครับ test สีมันจะมี สีสามแถบแล้วก็ ดำแถบหนึ่งเป็นสีนะครับก็กด คีมไขควงหนึ่งครั้งนะครับจะขึ้นมาแล้วกด Color หรือ Black ก็ได้ครับตัวไหนก็ได้ครับกดหนึ่งครั้งก็จะ test ออกมาให้ดูครับ ดูครับจะไล่ test ออกมา ตอนนี้ไล่สีอยู่ครับไล่สี ว่า สียังไม่ขึ้น ไล่ไปแล้วครั้งหนึ่งไม่ขึ้นนะครับ ตอนตอนตอน test ก็จะไล่อีกทีหนึ่ง ดูจะออกมา ดูครับออกมาแล้ว จะมีสี่แถบนะครับรวมขาวดำด้วย ครับออกมาขาวดำแถบเดียวครับจะมีสีเหลืองสีชมพูนี่อีกสามแถบนะครับนี่คือไม่ขึ้นนะครับ สีไม่ขึ้นนะครับดู นะครับ สีอยู่นี่ครับนู่น อยู่ในเลยครับสี ก็จะมาไล่สีอย่างที่เขาลงไว้กดเครื่องมือแล้วก็กดตัวนี้สามครั้ง ก็กด color back ผมทำแล้วไม่ขึ้นนะครับแต่ผมจะกดสิบ ที่ผมเคยทำได้ครับกดสิบ เลขสิบแล้วก็กด color back ก็ได้ก็จะไล่ยาวเลยครับทีนี้ครับแล้วก็มาลองดูครับถ้าไม่ขึ้นก็ต้องดูดนะอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้สลิงอะไร ใช้ตัวนี้ดูดขึ้นมาครับดูดขึ้นมาให้มันอยู่ติดหัวเลย ทั้งสามสีนะครับดูดขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้ครับที่ผมทำเคยทำ แล้วก็เคยซ่อมครับ ได้แน่นอนครับมันจะจะไล่ยาวเลยครับกดสิบนะครับจะไล่ยาวนานเลยครับ เดี๋ยวมันไล่จบก็จะจะเปิดให้ดูครับจะเปิดในสีสีให้ดูแล้วครับสีไม่ไม่มีในสายเลยครับสีมีแต่ขาวดำนะครับ แต่มันขึ้นขึ้น พี เจ็ด นี่หรือว่า พี ศูนย์ เจ็ด พี ศูนย์ สาม นี่ปิดเปิดใหม่ก็ก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าขึ้น พี ศูนย์ แปด ปิดเครื่องเปิดใหม่มันก็จะหายไปนะครับอ่า พี ศูนย์ แปด แต่ พี ศูนย์ สาม พี ศูนย์ เจ็ด นี่ต้องแก้ไขนะครับ พี ศูนย์ สาม คือกระดาษ กระดาษมีอะไรติดกระดาษนะครับกระดาษไม่ลงนะหรือว่าตัวตัวที่เป็นแผ่นๆนี้ครับมันเด้งเข้ามาเอาล้วงมือเข้าไปงัดนี้ปึ๊กก็ใช้ได้ครับ สังเกตนะครับบางทีไม่มีอะไรติดนะครับแต่แต่แผ่นแผ่นตัวนี้แผ่นข้างล่างเนี่ยมัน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 ดันเข้ามาครับเราต้องเอามือดันออกไป ดันแจ๊กเดียวมันก็ใช้ได้ครับ พี ศูนย์ สาม ครับแต่ พี ศูนย์ เจ็ด ก็ต้องกดนี่ครับสองตัวนี้ค้างไว้นะครับกดค้างไว้ แล้วก็ ปล่อยแล้วก็กด stop ห้าครั้งนะนะครับจะมี step มันอยู่ครับห้ามกดผิดนะครับ เราเรากดไม่ทันปิดปิดเปิดใหม่ได้ครับเรากดไม่ทันปิดเครื่องเปิดใหม่ได้ไม่มีปัญหาแต่กดผิดบางทีมันจะล็อกเลยครับ error ล็อกเลยครับ นะครับต้องให้แม่นยำครับ พี ศูนย์ เจ็ด พี ศูนย์ แปด ที่ผมเจอปิดเครื่องเปิดใหม่ก็ปกติครับไม่ติดนะครับ พี ศูนย์ สาม พี ศูนย์ เจ็ด นี่ ติดอย่างนั้นครับเปิด อ่าครับก็หยุดแล้วนะครับ สังเกตครับสังเกต อ่าเดี๋ยวก่อน test สังเกตดูครับ สีครับนี่ ลดลงไปเยอะครับ แสดงว่าขึ้นสายแน่นอนครับนี่ ลดลงครับนี่ ลดลงทุกตัวครับ สีเหลืองจะลดลงไม่เยอะครับ สีชมพู ลดลง ลดลงเยอะคือสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะครับ ลดลงเยอะเลย สีดำก็ลดนะครับ ที่เปิดไว้ยาวๆนะครับ ที่กด คีมไขควงแล้วก็สิบนะครับสิบแล้วก็ start black หรือ color ครับ ก็ไล่ยาวเลยครับ แล้วก็มาทดสอบดูครับ ทดสอบดูเมื่อกี้ออกกับสีดำนะครับ ยังยังไม่เปิดดูสีนะครับ เดี๋ยวจะเปิดดูสีให้ดูมันขึ้นไหม test ก่อนครับ test ตัวนี้ครับ เหมือนเดิมครับ ไอ้คีมไขควงแล้วก็ start black หรือว่า color ครั้งหนึ่งนะครับดูออกมาแล้ว จะมีสีต้องมีสีอ่าโอเคครับออกมาแล้ว แต่แต่ยังไม่เต็มสายสังเกตได้ง่ายครับยังไม่เต็มสายดีครับยังมีอากาศอยู่นี่ครับ สี นี่ สีเขียวสีน้ำเงิน สีชมพู นี่ครับคือมันไม่เต็มนะครับ ไม่เต็มดีปกติมันจะต้องเต็มเนียนเลยครับสีคือออกไม่มีอากาศในสายครับ ต้องไล่ดีได้ไล่อีกครับ อย่างนี้ก็ก็ต้องไม่ได้ไม่ได้ดูดแล้วครับนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ ไล่อีกก็ใช้ได้ครับ นี่ครับ ไล่อีกครั้งหนึ่งเต็มเลยครับนี่ คือไม่ต้องดูดครับ แต่ถ้าไล่อีกครั้งหนึ่งไม่ขึ้นคือต้องดูดครับเดี๋ยว test อีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับสีนะครับ คือยังไม่เต็มนะครับ ออกมันจะออกด่างๆนะครับนี่ อ่าคือเราปริ้นสีออกมามันจะเป็นแบบมีขีดมีเส้นนะครับไม่เต็มครับ อ่ามาดู กลับด้านนะครับกลับด้านมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งครับ มันจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ดูครับเทียบกันดู นะครับ ยังไม่เต็มดีครับ ยังไม่เต็มดีแผ่นแผ่นหนึ่งมันจะ test ซ้ำก็ได้ครับ test ซ้ำแต่ต้องต้องกลับถึงจะรู้ครับ ว่ามันเต็มไม่เต็มนะครับ บางทีมันมันซ้ำมันทับกันมันก็จะเต็มมันเต็มช่องของมันนะครับ มันทับกัน เราต้อง กลับด้าน test นะครับ นี่ครับที่กดสิบครั้งนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งคืออย่างนี้คือใช้ได้ครับไม่ต้องดูดครับ ไม่ต้อง ใช้สลิงดูดครับ ถ้าใช้สลิงดูดก็ต้องดึงหัวออกมานะครับ ดึงหัวออกมาแล้วก็ เปิดหัวขึ้นนะครับ เปิดหัวขึ้นแบบจะเปลี่ยนหัวนะครับ มันจะมี มีช่องอยู่ครับ มันจะมี ห้าห้าหกช่องนะครับอ่าจะมีรูอยู่ครับ จะมีรูตันอยู่สองรูตรงกลางนะครับ ข้างบนจะเป็นสี ข้างล่างเป็นสีก็ขาวดำนะครับอ่าต้องดูดูช่องนะครับ ต้องดูดดูดให้ตรงช่องนะครับ จะมีช่องช่องเปล่าช่องว่างอยู่นะครับ หัวมันนะครับ มา test นี่อีกทีหนึ่ง test อีกทีหนึ่ง ก็ก็ก็จะเหมือนเดิมนะครับ test อย่างนี้ก็เหมือนเดิม เราต้องไล่อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนเดิมครับ ลองไล่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะลองไล่ ไล่สักสามดู มันจะมันจะไม่นานครับสาม นี่สามนี่ก็ได้ครับ นี่ครับมันก็จะไล่ไล่แบบสิบนะครับ เดี๋ยวนี่ครับ แต่มันจะไม่นานเท่าครับ